เอ้า assist หนึ่งลูกจำกันไม่ได้ละ
มั่ว
เอ้า
เอาเอาเอาอย่าเขินดิมานี่
จำกันไม่ได้แล้วเดินหนีโอ
เดินหนีมานี่ก่อนเดี๋ยว
้ ตาย
ลืมหมดแล้ว
ตาย
หนึ่ง
เนี่ยแฟนคลับเขาถามว่าเบอร์ยี่สิบคือใคร
ผมนั่นแหละ
ดาวรุ่งคนไหนวะพี่เขาไปหาดาวรุ่งคนไหนวะเบอร์ยี่สิบ อืม
ดาวรุ่งผมอะ
อืม
ยี่ห้าดาวรุ่งเลย
ดาวรุ่งตลอดกาล
ปีที่แล้วก็แบบนี้แหละ
ยี่สิบห้าไม่เขาก็เคยยิง Charity Shield Match ด้วยจำได้
ใช่ใช่แล้วก็จำหน่าย
<laughs> ไม่มาชื่นชมเขา assist สวย อืม
เหี้ยลูกนั้นฟุก
โอ้
สวยมากอ่ะ
แต่รอดดาบอาจจะยิงตั้งใจ
เออ
เออ
จริงเนี่ย
แต่ กลับแต่ระดับ
อ๋อตั้งใจให้ตัวแรกไม่ได้ตัวสอง
เอาตัวไหนตัวไหนอ่ะ
ตัวตัวแรกครับ
ตัวแรก
ตัวแรก
ตัวแรกครับ
<laughs> ไม่ไม่แต่ให้คะแนนเต็มแล้วแต่แตะลอดดากมาโอเค
รอดดาบก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกมั่ว
พี่เจดพี่เจดพี่เจดบอกมาให้วิ่งหลังลายเยอะ
เออ
บ้าบ้าบ้า หนึ่ง assist
ไหน assist ที่ไหนล่ะแบงค์ไม่ได้ assist เออ
โอเคคนละคนกันโทษที
ได้ดูบอลไหมเนี่ย
ไม่ได้ดู
หรือมัวแต่นั่งโม้อะไรอยู่
นึกว่าซีโฟโทษที หน้าคล้ายๆ
เปล่าพี่ก็ไปแซวไอ้แบงค์ว่า assist แบงค์ก็ถามกลับว่า assist ตรงไหนเออวะ
หลังจากที่สโมสรเมืองทองผ่านโปรแกรมฟุตบอลนัดพิเศษกับทีม พี ที ประจวบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในวันเสาร์ที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมาณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับหลังจากนี้ขุนพล Kirins ผยองสตาฟโค้ชทีมงานก็จะเริ่มโฟกัสฟุตบอล ThaiLeague ที่จะเริ่มต้นสตาร์ทอีกประมาณสัก สิบ วันหลังจากนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับแน่นอนครับแอดได้เห็น message ของแฟนคลับสโมสรเมืองทองที่ถามถึงเรื่องอาการบาดเจ็บของวิลเลียนพอฟนะครับเดี๋ยวยังไงแล้วผลการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลกรุงเทพสปอนเซอร์ของสโมสรเมืองทองออกมาเมื่อไหร่นะฮะเดี๋ยวแอดจะอัปเดตให้กับแฟนคลับได้ทราบกันนะครับรู้ว่าทุกคนเป็นห่วงวิลเลียนพอฟค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเพราะเห็นใน message ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube คอนเทนต์ของสโมสรเมืองทองเนี่ยทุกคนถามเรื่องอาการบาดเจ็บของวิลเลียนพอฟทุกคนเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับการฝึกซ้อมของสโมสรเมืองทองเนี่ยเริ่มต้นสตาร์ทกันที่ เอ็ม ที ยู Training Center สนามฝึกซ้อมของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับวันนี้โค้ชอ้นรังสรรค์เองก็แยกนักเตะออกเป็น สอง กลุ่มแล้วครับกลุ่มที่ลงสนาม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมที่พบกับทีม พี ที ประจวบเนี่ยก็ฝึกซ้อมฟิตเนสช่วงแรกกับทางโค้ชราฟาเอลเสร็จแล้วค่อยแยกออกมา rehab ฟื้นฟูกับโค้ชราฟาเอลนอกรอบอีกทีหนึ่งนะครับส่วนน้องๆที่ลงสนามในปริมาณที่น้อยนะฮะก็มาฝึกซ้อมกับโค้ชอ้นรังสรรค์ในเรื่องของ small size ครับ หลายคนอาจจะบอกว่าอ้าทำไมเกม Charity Shield ฟุตบอลอุ่นเครื่องถึงเปลี่ยนตัวช้าจังเลย จริงๆแล้วก็เป็นการเตรียมทีมสำหรับฟุตบอล ThaiLeague นะครับ โค้ชอ้นเองก็ต้องการให้นักเตะที่ลงสนามมีสภาพความฟิตที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมสำหรับการออกสตาร์ท เก้าสิบ นาทีเต็มในโปรแกรมฟุตบอล ThaiLeague ที่กำลังจะเดินทางมาถึงอีก สิบ กว่าวันนั่นเองนะครับ จึงเป็นที่มาว่านักทำไมนักเตะหลายต่อหลายคนถึงลงสนามในปริมาณที่เกือบจะ เก้าสิบ นาทีนั่นเองนะครับ
เขาอาจจะคิดว่าเขายังเจ็บ
ซึ่งณตอนนี้โปรแกรมฟุตบอล ThaiLeague นัดแรกก็เป็นสิ่งที่สำคัญของสโมสรเมืองทองนะครับ สตาฟโค้ชทีมงานทุกคนก็พยายามโฟกัสไปที่เกมแรกที่เราจะเล่นธันเดอร์โดมสเตเดียมพบกับสุโขทัยเนี่ยเป็น main หลักไว้ก่อนนะฮะ ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่เกมแรกของเราจะได้เล่นที่บ้านที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมรู้สึกว่าเปิด ThaiLeague มาหลายต่อหลายปีเนี่ยเมืองทองไม่ค่อยได้เล่นเกมแรกในบ้านสักเท่าไหร่นะครับก็การเริ่มต้นเกมแรกในบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับที่เราจะพยายามคว้าสามคะแนนในเกมแรกให้ได้นะฮะเพื่อเป็นการเอาขวัญเอาใจในการออกสตาร์ทซีซั่น สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เนี่ยให้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเกมการอุ่นเครื่องฟุตบอลนัดพิเศษเมืองทองจะเอาชนะทีมพีทีประจวบมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่งก็ตามทีนะฮะ แต่อย่างที่โค้ชอ้นรังสรรค์ได้พูดหลังเกมนะครับว่าก็ยังเห็นข้อผิดพลาดอยู่หลายต่อหลายอย่าง ซึ่งก็พอจะมีเวลาอีก สิบ กว่าวันนะครับในเรื่องการปรับแก้ไขเพื่อให้ข้อผิดพลาดเหล่านั้นน้อยที่สุดในเกมการแข่งขัน ThaiLeague นัดแรกที่จะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะฮะ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยองประจำวันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคมที่เมืองทองทีวีเก็บมาฝากครับ